สวัสดีจ้ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่เจียวผักชีลาว อันนี้เราล้างมือล้างผักเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หั่นผักชีลาว อย่าเรียกว่าหั่น จริงๆมันน่าจะเป็นซอย เป็นเส้นเล็กๆ แต่อันนี้ก็เรียกหั่นเถอะ ใหญ่เกิน ไข่ไก่2 ฟอง ตอกไข่ใส่ถ้วย ตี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 ไข่ให้เข้ากัน ปรุงรสนิดหน่อย น้ำปลา ซอสแม็กกี้ ผักชี ไม่ใช่ อะไรนะ พริกไทย นิดหน่อยจ้ะ ให้พอมีกลิ่น มีรสชาติ ใส่ผักชีลาวลงไป ตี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 ให้เข้ากัน อันนี้เป็นเมนูใหม่ที่เราก็เพิ่งจะลองทำ แต่ก็รสชาติก็โอเคใช้ได้ ช่วงนี้ผักชีลาวเยอะ ก็เลยซื้อมาทำอะไรหลายๆเมนูไปเรื่อย รอไข่อีกฝั่งหนึ่งสุก แล้วเดี๋ยวกลับทีเดียวกับไข่ กับไข่ โอเค สีสันใช้ได้ ไม่เลวร้าย เดี๋ยวรออีกฝั่งหนึ่งสุก เหลืองสุก เพิ่มไฟนิดหน่อยโอเค สีสันสวยงาม หั่นใส่กล่อง ไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ตักข้าวจ้า แม่บอกว่าข้าวน่าจะน้อยไป อันนี้แกงมะละกอใส่หมูสับ ไม่ใช่ฝีมือเราแน่นอน อันนี้แม่เป็นคนทำจ้ะ โอเค เรียบร้อย ออกเดินทาง ก็น่าจะประมาณ 6:30 เสียงระฆังที่ได้ยินนั้นไม่ใช่ รถขายไอติมนะจ๊ะ เป็นระฆังที่พระที่วัดจะเป็นคนตี บอกเวลาว่ากำลังจะออกบิณฑบาตแล้ว นี่ก็ไม่เข้าใจ บ้านก็อยู่ใกล้วัด แต่ทำไมต้อง ขี่มอเตอร์ไซค์มาจนถึงนี่ <laughs> คุณสาเขาพามาจ้ะ หลวงพ่อมาแล้วใส่บาตรจ้า รับพรกันนะจ๊ะ เอาบุญมาฝากทุกคนจ้ะ โอ